สวัสดีครับผมเจดี DIY อาคารพาณิชย์นะที่มีช่องหน้าต่างนี่หลายๆช่องแบบนี้นะครับเมื่ออายุการใช้งานนานนะครับผมนี่หน้าต่างที่เป็นไม้แบบนี้นะครับผมไม้มันจะผุกระจกแบบนี้นะครับมันจะหล่นด้านล่างมันจะไม่ค่อยดีนะครับผมนี่นะครับผมนี่อ่านี่นะอันนี้จะเป็นช่องหล่นไปแล้วนะครับเรามาแก้ปัญหากันนะครับ ปัญหาหน้าต่างไม้ที่เป็นช่องกระจกหลายๆช่องแบบนี้นะผมถ้าแก้ปัญหา กันแบบนี่เขาเรียกว่าแบบถาวรกันก็ต้องรื้อหน้าต่างออกนะครับผมก็เหลือไว้แต่วงกบแล้วก็ ไปจ้างช่างนะครับผมมาตัดอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็ติดบานหน้าต่างบานเลื่อนกันนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมนี่แก้ปัญหาการเบื้องต้นกันก่อนนะครับเพื่อไม่ให้นี่นะครับผมกระจกที่เหลือนะครับผมนี่หล่นลงไปอีกนะครับเนี่ยจะเกิดปัญหากันอีกนะครับผมและก็นี่นะครับผมนี่ช่องที่มันหล่นไปแล้วนะเดี๋ยวจะนำวัสดุนะครับมาปิดเพื่อกันฝนกันนะครับผมนี่เนี่ยจะเป็นวัสดุอะไรนะครับผมไปดูกันเลย วัสดุที่จะนำมาปิดช่องหน้าต่างนะครับผมนี่ที่เป็นกระจกนะครับผมอ่าปิดไม่ให้ ฝนมันสาดเข้ามาแล้วก็ปิดไม่ให้กระจกนะครับที่ยังเหลืออยู่ไม่ให้หล่นลงไปอีกนะครับผมนี่ได้วัสดุมาแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าแผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับผมนี่แผ่นโพลีคาร์บอเนตก็ดูคล้ายๆกับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนี่ฟิวเจอร์บอร์ดจะเป็นแบบนี้แต่ความต่างก็คือนี่ถ้าฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผมนี่นะมันโดนแดดก็กรอบหมดแล้วนะครับฟิวเจอร์บอร์ดแต่อันนี้มันเป็นแผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับเนี่ยคุณสมบัติจะทนแดดนะครับเนี่ยก็นิยมนำไปทำกันสาดกันตอนนี้ก็นำมานี่แก้ปัญหาเรื่องหน้าต่างเก่านะครับนี่กระจกนะครับผมมันหล่นลงไปเป็นช่องนะครับแล้วก็ป้องกันกระจกไม่ให้หล่นเพิ่มนะครับมาไปทำกันเลยนะครับผมมันจะทำอย่างไรจะไปติดกันยังไงนี่นะครับผมป้าย มาวัดขนาดของหน้าต่างนะครับนี่จะได้ตัดแผ่นโพลีนี่ได้พอดีนะครับก็วัดความกว้างนะครับผมแล้วก็ความสูงนะครับนี่ให้เรียบร้อยนะครับว่ามัน กว้างอ่าและก็สูงเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผมก็วัดกันข้างในนี่นะครับผมแต่เวลาติดนะครับมันต้องไปติดด้านนอกนะครับเดี๋ยวมันจะต้องมี safety กันด้วยนะครับออกไปติดด้านนอกเดี๋ยวไปตัดแผ่นโพลีกันก่อนเลย เครื่องมือนะครับที่จะมาตัดแผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับก็ก็ใช้คัตเตอร์นะครับนี่แบบใบสั้นหนาแบบนี้นะครับ การตัดนะครับมันก็ต้องย้ำนะครับผมนี่นะครับผมนะครับผม มันต้องย้ำหลายรอบนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าแผ่นโพลีมันแข็งมากนะครับมันแข็งมากนะครับผม นะผมนี่ก็ ต้องย้ำกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวกรีดให้ตลอดแนวนะครับผมเดี๋ยวจะใช้วิธีพับนะครับแล้วก็ไปกรีดอีกด้านหนึ่ง เมื่อตัดแผ่นโพลีนะครับผมเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมันจะต้องไปติดด้านนอกนะครับของนี่นะครับผมของบานหน้าต่างนะครับมันจะต้องออกไปด้านนอกนะครับผม เดี๋ยวจะนำเกลียวปล่อยธรรมดาแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวติดกันได้นะครับเดี๋ยวจะอ่า ใช้เกลียวปล่อยยึดแผ่นโพลีให้ดูนี่เป็นตัวอย่างก่อนนะครับเดี๋ยวจะต้องไปติดด้านนอกนะครับนี่นะครับผม มันยิงเข้าได้เลยนะครับนี่ นี่นะครับผมมันยิงเข้าไปเลยได้เลยนะฮะแต่เดี๋ยวเวลาออกไปติดด้านนอกครับมันก็ยิงติดกับเนื้อไม้นะครับเอ้าเดี๋ยวต้องออกด้านนอกกันซะแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยว จะนำแผ่นโพลีนะครับนี่ไปติด บานหน้าต่างนะครับนี่ที่ป้องกันกระจกมันร่วงนะครับแล้วก็ อ่าไอที่มันเป็น กระจกหล่นไปแล้วนะครับนี่ช่องจะได้กันฝนได้นะเดี๋ยวออกด้านนอกกันเลย การใช้แผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับมาปิดช่องหน้าต่างกันก่อนนะครับนี่เพื่อป้องกันไม่ให้ กระจกนะครับนี่ มันหล่นลงไปด้านล่างนะครับผมแล้วก็ป้องกันนะครับไม่ให้น้ำฝนนะครับสาดเข้าด้านในนะครับที่แผ่นกระจกมันหล่นไปแล้วนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ